เป็นไงบ้างเมย์วันนี้แข่งวันแรก
ก็ เป็นรายการแรกของปีด้วยก็
อืม
คือหนูก็ เหมือนแบบอยากทำให้ดีที่สุดเพราะว่าอีกอย่างก็ไม่ได้แข่งในแบบรายการที่แบบทัวร์นาเมนต์อย่างเงี้ยมาเป็นเดือนแล้วค่ะก็อยากทำผลงานให้ดีที่สุดแล้วก็
อืม อืม
คืออยากมีผลงานให้ดีตลอดอะ
แล้วเป็นไงมาที่นี่หนาวมากเนาะ
ก็คือจริงๆแล้วก็ไม่เชิงว่าหนาวหนาวแบบขนาดนั้นเพราะอีกอย่างหนูก็รู้สึกเหมือนจะเริ่มพยายามปรับตัวกับอากาศ
อือฮึ อืมเริ่มชินมากขึ้น
ใช่ค่ะเพราะอีกอย่างก็ปลายปีที่ผ่านมาหนูก็มีไปแข่งที่ชิงเต่าก็อากาศก็ประมาณเนี้ยค่ะค่ะ
อืม แบบนี้เนาะอืมทำให้เราได้ปรับตัวได้ง่ายขึ้น
ใช่ค่ะ
วันแรกมาก็หนึบๆหน่อย
ตอนแรกมาก็คือ
อากาศเปลี่ยนอะเนาะ
ใช่ค่ะก็กินยาอะไรอย่างงี้ไปเพราะว่าอีกอย่างก็เป็นห่วงตัวเองถ้าสมมุติเราแบบยังไม่กินยาอะไรเงี้ยก็ทำให้อาการหนักเพราะว่า
อืม อืม
คือก่อนซ้อม ก่อนที่จะแบบวันจันทร์น่ะค่ะคือแข่งวันพุธ
อือฮึ อือฮึ
หนูก็มีอาการว่าแบบรู้สึกว่าตัวเองตัวร้อน
อืมอือฮึ
ปวดหัว ปวดหัวแล้วก็มันแบบมันไม่ใช่ปวดหัวว่าแบบเราเดินทางเหนื่อยมันปวดหัวแบบ
มันเย็นๆแล้วมันจี๊ดๆมั่งอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกว่าเหมือนเป็นไข้อะไรอย่างเงี้ย หนูก็เลยกินยาดักไว้ก็
อืม
คือพอตื่นมาเช้าอีกวันหนึ่งก็รู้สึกว่าดีขึ้นพอ
ดีอะ
เหมือนแบบเข้าห้องน้ำตอนแรกก็แบบวืบไปทีหนึ่งเหมือนแบบ
อืมอือฮึ
มันจะเป็นลมยังไงไม่รู้แล้วทีนี้ก็
อาๆๆเหมือนวูบๆหวิวๆนะ
ใช่แล้วก็พอมันร้อนแล้วเหงื่อมันออกมันก็รู้สึกดีขึ้น
อา ช็อตนั้นนั่นอาบน้ำหรือยัง
ตอนนั้นคือจะลงไป
ไปวอร์ม
ไปวอร์มค่ะแล้วคือตอนนั้นเป็นวันที่หนูป่วยพอดีแล้วคือ
อ๋อ อือฮึ
ใจก็รู้สึกว่าแบบ คือบอกกันตรงเลยขี้เกียจเพราะว่าอีกอย่างมันอาการเราแบบมันไม่ไหวอะตอนแรกคือแบบจะโทรหาพี่เป้ว่า
อาๆ <chuckles> ตัวมันดูลุมๆอะ
เราเหมือนเราไม่ไหวก็เลยแบบนอนเอามือเหน็บไว้ตรงขาแล้วก็นอนสั่น
<chuckles> เออ นอน
สั่นสั่นแล้วพี่เอมก็ถ่ายเพราะว่าตอนนั้นหนูก็แกล้งเขาตอนที่เขาดูหนัง
นอนแล้ว <chuckles> อือฮึ
กลายเป็นหนังดูเขา
อ๋อ เราไปแบล็กเมล์เขามาก่อนตอนนี้เราโดนบ้าง
ใช่ค่ะ <laughs> ก็เลยเล่น
<laughs> วันนี้เจอจีนเลยเป็นยังไงมั่งก่อนจริงๆก่อนลงนี่ได้วางแผนหรือว่าหนักใจอะไรยังไงไหมก่อนลง
ก็จริงๆแล้วก็คือคิด ก็มีเกร็งบ้างก็รู้สึกว่ากลัวแบบจะตีได้ไม่ดีคือความคิดมันก็เป็นเรื่องที่แบบก็ถือว่าธรรมดาด้วยบางครั้งแบบเวลาก่อนลงเงี้ยมันก็จะคิดมาก
อืม อืม อืมอืมอืม
ไม่ค่อยมั่นใจตัวเองด้วยวันนี้ก็
อะฮะ
แต่คือพอลงไปแล้วก็พยายามคิดว่าตีให้เหมือนซ้อมอะค่ะ
ก็ยังมีอืดๆอยู่อะแต่เขา ก็พอได้ไม่คิดว่าก็ต้องหาจังหวะบางทีเขายังไม่ค่อยเข้าใจจังหวะเหมือนเดิมๆตั้งแต่ที่หายไปจากการบาดเจ็บอะจังหวะมันก็ยัง
อือฮึ อือฮึ
ไม่เข้าที่
เหมือนยังไม่เข้าที่เต็มร้อยนะ
ไม่เข้าที่ จังหวะบุกจังหวะเคลื่อนที่มันก็ยังแบบว่าไม่กระฉับกระเฉงเท่าที่ควร
อือฮึ
เขายังแบบว่า คือเขาไม่ได้กังวลอาการบาดเจ็บหรอกแต่อาจจะแบบกังวลแบบว่าตีไปแล้วจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย แล้วซึ่งสนามที่นี่ก็ใหญ่
อือฮึ
ลูกก็ตื้อบางทีตีหลายไม้มันก็แบบ อาจจะมีกังวลบ้างอะแต่ก็คือว่าจังหวะในการที่จะคุมแต้มหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าใช้ได้เวลาแต้มนำอาจจะให้เขาไล่มาแต่ยังมีสมาธิกลับมาทำแต้มต่อก็ถือว่า
อะฮะ วอร์มก่อน
เมย์ส่วนใหญ่เวลาตีอากาศหนาวๆก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้กล้ามเนื้อเขาแบบ
อื ม
ตึงๆช้าๆก็ต้องวอร์มมาเยอะ
แล้ววันนี้เจอจีนจริงๆแล้วรอบแรกจริงๆแล้วไม่เบานะ
ไม่เบาจีนก็ไม่เบา
<chuckles> มาถึงรอบแรกเลย
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเหมือนกับว่า จีนเขาก็รู้วิธีตีกับเมย์เยอะขึ้นนะดูจากวันนี้ทุกคนที่ตีเมย์ก็ตีอย่างเงี้ย
จับจังหวะเริ่มจะจับทางเราได้
จับจังหวะ แต่เราก็เหมือนกับว่าเราก็ซ้อมมาแก้แล้วเราก็รู้มีซ้อมแก้มามันก็แบบทำให้เราบางทีสถานการณ์บางลูกเนี่ย
อือฮึ
มันอาจจะแบบ มันเสียแต้มเสียเปรียบแต่คือพอเราจับจังหวะมีสมาธิมันก็กลับมาได้
อือฮึ อือฮึ
ก็ถือว่าพอใจแต่ก็ยังไม่ที่สุดอะ
อืมจ้ะแล้วพรุ่งนี้รอบที่สองเจอใคร
พรุ่งนี้ก็จะเจอสเปนค่ะมาริน
อ๋อมาลิน หนักใจไหมหรือว่าไม่เป็นไร
จริงๆแล้วเขาก็ถือว่ามีแบบฝีมือที่ดีแล้วก็ประสบการณ์ก็พอๆกันคือก็
สบายๆอือฮึ อือฮึ
เคยเจอตอนชิงแชมป์โลกรอบ8คนสุดท้าย
อะฮะ
ก็สูสีกันมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าพรุ่งนี้ก็จะทำให้ดีที่สุดก็พอ
อือฮึ
เอาเลยอ่ะ ท้ายเดียวเลย
English.
Oh no.
อะไร
Oh yes, okay. What are your expectations?
ฮะเขาให้ทำอะไรอ่ะ
อ่ะนี่เขาจะถามเนี่ยก็ เขาบอกว่าเนี่ย ความคาดหวังของปี 2014 นี้คือยังไงบ้างครับ ข้อที่หนึ่ง
หนูตอบภาษาไทยแล้ว
ภาษาไทย
ก็ความคาดหวังก็ คิดไว้ว่าก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วก็ ทำทุกแมตช์ให้เต็มที่อะค่ะ ที่
แล้ว
ไม่แปล
You have to translate. Oh. ฮะ Next question. เอาข้อที่สองก็คือว่า มีพื้นที่ไหน ที่ว่าที่คุณไปที่น้องเมย์ไปหลังจากที่หมดจาก มีไปเที่ยวที่ไหนหลังจากที่หมดฤดูกาลการแข่งขันแล้ว
ก็ไม่ได้ไปไหนส่วนใหญ่ก็เก็บตัวฝึกซ้อมต่อเนื่องเพราะว่าอีกอย่างการแข่งขันทุกรายการก็มีทุกเดือนอยู่แล้วค่ะ
โอเคข้อที่สามก็คือ เตรียมการสำหรับการแข่งขันวันพรุ่งนี้ยังไงบ้างครับ
สำหรับวันพรุ่งนี้ก็จะทำให้เต็มที่แล้ว ก็จะทำให้ดีที่สุดอะค่ะ
โอเค Thank you. เขาให้แปลครับว่าสำหรับข้อ คำถามว่าวันพรุ่งนี้เขาจะคาดหวังยังไงน้องเมย์จะคาดหวังยังไงแล้วก็ ช่วงเวลาที่หลังจากที่หมดจากการแข่งขันเนี่ย น้องเมย์ไปเที่ยวที่ไหนบ้างหรืออะไรต่างๆแล้วก็ข้อสำคัญข้อนึงก็คือว่าสำหรับฤดูกาลการแข่งขันปีนี้เนี่ยน้องเมย์คาดหวังว่าจะทำยังไงบ้าง ก็ตอบตามที่น้องเมย์ให้คำตอบก็คือว่าฤดูกาลนี้เขาจะ น้องเมย์จะทำให้ดีที่สุด นะฮะแล้วก็ หลังจากหมดฤดูกาลแข่งขันเนี่ยทำอะไรบ้างก็ไม่ได้ทำอะไรก็คือต้องฝึกซ้อมแล้วก็ เพิ่มพูนทักษะอะไรขึ้นมานะฮะแล้วก็วันพรุ่งนี้ก็เช่นเดียวกับคำถามทั่วๆไปก็คือว่า ถ้าคำตอบทั่วๆไปก็คือว่าเขาจะทำให้ดีที่สุด สำหรับการแข่งขันในแมตช์วันพรุ่งนี้ครับ